หนูมาฟ้องยายว่ายังไง พ่อเสียงดังเหรอ แล้วทำไมบอกว่า พ่อบอกให้หนูไปที่อื่น พ่อไม่ได้พูดเลย ทัวร์ลงพ่อ
<laughs>
หนูแก้ข่าวให้พ่อเลย พ่อไม่ได้พูด บอกสิ
พ่อไม่ได้พูดนะ
พ่อไม่ได้พูดเลย หนูพาทัวร์มาลงพ่อทำไมอ่ะ
<laughs>
เออ
นอนหัวตื่น
เมื่อเช้านี่เพิ่นขึ้นไปกับน้องพลอย เพชรพลอยขึ้นไปหาพ่อกับแม่ แม่นอนอยู่ที่นอนอยู่แล้ว แล้วพ่อกลับมาทีนี้เพิ่นก็เลยขึ้นไปกับพ่อทั้งเพชรทั้งพลอยนั่นแหละ
อืม
บอกให้ขึ้นไปบนที่นอน ก็พลอยก็ขึ้นไป แล้วเพื่อนไม่ขึ้นไป ก็อาจจะนอยหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยเห็นจะมาเปิดประตู ผมก็เลยมาเปิดประตูให้ผมเลยถามว่าหนูจะไปไหน
อืม
จะไปหายายแตน จะไปหายายแตนบัดนี้เพิ่นเป็นอย่างคือเพิ่นคือไห้ เขาเลยอ๋อเขาเลยบอกว่ายายแตนไปห้วยเตยแล้ว
เออเออเออ
นอนอยู่กับพ่อนี่แหละ เพิ่นก็เลยไห้ไห้ไห้พ่อก็เลยว่าเงียบก่อนเงียบก่อนถ้าไม่เงียบพ่อจะไม่เปิดประตูให้เพิ่นก็
บอบะเนียนขามบ่ได้เจ้าของก็เลยว่าเอาถ้างั้นไปก็ไปเลย
เออไปก็ไปเลย
ประมาณนั้นเออ เราก็เลยคิดว่าพอแล้วไร
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ก็ตัวเองอยากออกมาอืม
เอ้า เปิด
หนูไม่ไปรำหนูไม่ไปร้องเพลงกับพ่อเหรอ
ไม่ไปกับพ่อเหรอ ทำไมอ่ะ
หนู
ฮะ
จะอยู่อะไรนะ
อะไรนะ
กลัวตาน้อย
ตาน้อยอยู่ไหนไม่มี
น้อยขอแต่กัน
หนูไม่รักพ่อเหรอ
รักไหม
รักไหม เอาทำไมไม่รัก
เอา
ทำไมไม่รักทำไมไม่รักพ่อเหรอ
<laughs>
พ่อรักหนูนะ หนูพาทัวร์มาลงพ่ออะ จุ๊บแม่
แม่ยังไม่อาบน้ำเลย
หนูไปไหนมา
เฮ้ย
ไปบิ๊กซีมาเหรอ
แม่ว่าจะไปซื้อ อันของมาแต่งต้นคริสต์มาสแม่ยังไม่ได้
โอ้ยนั่นไงแต่งต้นคริสต์ไง ร้านทุกอย่าง20 บาทมีเยอะแยะเลย
อืม
คริสต์มาสไง โครงการเขาถามอยู่ว่าเราจะได้ไปร่วมไหมก็เลยบอกว่า ลูกน่าจะได้อยู่25เขาจัดดินเนอร์แล้วก็มีเพลงร้องมีอะไร
25 เหรอมีซานตาคลอสด้วย
มีนักร้องมีโฟกซองมีอะไรด้วยใช่
อ๋ออยู่ที่สวนนี้ใช่ไหม
ไปดูซันตาคลอส
ใช่ค่ะ
อืม โอเค bye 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 ก่อน
บายบายจุ๊บพ่อก่อน
จุ๊บก่อน รักไหม รักแล้วใช่ไหม
รักเท่าไหน
รักเท่าไหน
เท่าฟ้าพูดด้วย
รักเท่าไหน
เงิน
รักเท่าไหนตอบก่อน
นะคะ
ไม่ตอบใช่ไหมเอาไปลงน้ำเลยจะจอด
ไม่เอาไปอย่ากลัวกูแม่
โอ้ยรถหนูทำไมคุณย่าคุณยายพอแล้วนะคะ แต่ว่าอันใดเพิ่นใส่บ่ได้อันเดี๋ยววันเด็กปีนี้เดี๋ยววันเด็กปีนี้เราจะเอาตุ๊กตา เอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาของเล่นเอารถจักรยานด้วยที่แบบอันไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว เราเอาไปแจก
เอาไปแจก เอาไปแบ่งพี่ๆ
พี่ๆน้องๆกันนะคะวันเด็กปีนี้นะคะ
สวัสดีตอนเช้า โอ้ใครมาเปิดประตูเนี่ยพี่น้องเพชรเหรอ น้องเพชรเปิดประตูให้ยายบอก จ๋า ดูอะไร ใครอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีอากาศตอนเช้าโอ้สีผมถึกแดดไหม วันนี้แม่แอนจะพายายไปทำอะไรนะ คีราตินอะไรนะคาราตินหรืออะไร
ไม่ทองร้องเพลงที่เชิบ
อ๋อแม่จะร้องเพลงที่เฉิบเหรอ นี่ไงสีผมได้คืนมาแล้ว แต่ว่า มันยังเบามันยังขาด เราต้อง บำรุงหน่อยแม่ว่า แม่แอนว่าจะพาไปทำนะ
มาแจกแล้ว
แกโดนแล้วเนาะ โอ้มาแล้วขอบคุณคุณอุดดี้ค่ะ เห็นปน
แต่มันหักแล้วว่าไม่เจอมันหักแล้ว
แต่ แต่ ส่งดาวให้หนูแล้ว100 ดวงค่ะ
อาจารย์ไปออกข้างนอก
เมื่อวานก็ไม่มีเวลาไลฟ์เพราะว่า เป็นยุ่งอยู่
โอ้
วันนี้หนูเป็นไงสวัสดีค่ะก่อนสิลูกสวัสดีค่ะน้องเพชรพี่พลอยสวัสดียังอุ้ยเอาใหม่จะตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกินนมแล้วนะคะยายกินกาแฟแล้ว กินนมแล้วก็กินกาแฟแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะดาว100 ดวงอ่ะ เป็นคนปิดเป็นคนเปิด น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ เคราติน นั่นแหละเคราตินนั่นแหละ เขาจะพาไปทำ แต่เขายังไม่ตื่นไม่รู้จะไปเวลาไหน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาหลานๆไปรดน้ำต้นไม้กัน สวัสดีแม่ฤดี สวัสดีพี่น้อง คอย ก็อยากให้ส่งกำลังใจให้ทหารเขาส่งเข้าไปนั่นเป็นติดเหลืองเลยบุเขาก็เลยลบออก <laughs> เฮ็ดหยังก็ว่าไรดิอันโทรศัพท์ข่อยซุมื้อนี้ จอบแต่เหลืองจอบแต่แดง <laughs> อะไร
พี่แต่ทำอะไรคะ
จ้ะ ยายไลฟ์สดค่ะ โอ้ไม่รองเท้าเหรอลูกเอ้า อ๋อ มายายทำให้ ยายทำให้ลูกขึ้นมา มันลื่นลูกมันลื่นมันลื่นกางเกงไงยายดึงกางเกงขึ้นให้มา โอ้ยแตนทำอะไรคะเป็นถาม แตนไลฟ์สดอยู่ค่ะ แขนด้วยเหรอลูกแขนด้วยเหรอลูกจ๋าแขนด้วยเหรอคะ อุ้ยเส้นเลือด นี่ไง ยายดึงขึ้นให้นะ จิ๊บ ข้างนี้ด้วยลูก เอา
เห็นไหมเพชรดูพี่พอหนูเนี่ย
หนู โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเพชรดูพี่พอเพียไม่ดับตัวนะ
อ๋อ
เห็นไหมเพชรไม่ดับตัวนะ
สองอัน เอาแล้วนี่ใครกัดเนี่ยใครกัดพี่เมื่อไหร่เนี่ย
ตาเลย
เนาะ
ตาไม่กัดเลยนะเพชรกัดนิ้วเฉยๆเนี่ย
ดูก็คุยกันพี่น้อง
นะคะ
แต่นี่ไม่ได้กัดเลยนะ เพชรกัดเฉยๆเนี่ย เพชรไปกัน
ผมไม่ชนะเลย
ไปเล่นข้างนอกยายพาไปเล่นข้างนอก
ตอนนี้
มาหนูมาเก็บอันนี้ช่วยยายก่อนใครเล่นเนี่ย
จะเป็นไร
เอานี้มาเก็บช่วยยายก่อน เนี่ย
อะไร
ระวังกล้องชนกล้องยาย อึ๊บ เอาถุงมาเอาถุงมาอย่าใช้ขาเอาถุงมา เนี่ยถุงมากระดาษมา เร็วมาเก็บช่วยกัน มานี่ มาเลย come on สองคนเลยมาเก็บช่วยกันเนี่ยเห็นไหมกิ๊บอ่ะใครทำกิ๊บออกหมดเลยเนี่ย มาค่ะ มาเร็วๆนี่จะใช้เสียงอ่อนก่อนที่แรกจะใช้ถ้าไม่นั้นก็เสียงแข็ง มาค่ะมาพี่พลอยมาพี่พลอยคนสวย คนสวยพี่พลอยคนสวยเลยเลยคนสวยคนสวยของยายมาเร็วๆๆโหน้องเพชรน้องเพชรเก่ง